วันนี้ มาตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับรีวิว GoPro ที่พี่มดจะมารีวิว GoPro ให้น้องๆได้ดูกันว่าการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นยังไง ก่อนอื่นนะครับต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าพี่มดก็เพิ่งเล่น GoPro มาพร้อมพวกเราเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยความรู้อ่ะก็ยังไม่ค่อยแน่น นะก็อยากจะแค่มาสอน พื้นฐานหรือว่ารีวิวให้ได้ดูกันว่าคร่าวๆเนี่ยมันใช้ยังไงเผื่อแบบบางคนสนใจอยากจะเล่น หรือว่าบางคนเนี่ยอยากจะ ลองดูว่าเอ้ยมันไม่น่าจะยากนะมันก็ใช้ง่ายมันมีไม่กี่โหมด ทีนี้เนี่ย คลิปแรกเนี่ยก็จะมาแนะนำในเรื่องของ GoPro ก่อนว่า GoPro คืออะไร มีกี่รุ่น แล้วก็ พี่คะหนูจะซื้อรุ่นไหนดี หรือว่า รุ่นไหนมันมีจอทัชสกรีนคะหรือว่า รุ่นนี้มัน ไม่มีจอแต่เขาบอกดีกว่ามันต่างกันยังไงอ่ะมาดูกัน อ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ GoPro เนี่ยเป็นกล้อง Extreme เป็นกล้องที่ส่วนมากเนี่ย คนที่เขาแบบเล่นกีฬา adventure พวกแนว street หรือแบบว่า พวกกีฬาทางน้ำอะไรเงี้ยเขาจะชอบกันเป็นพิเศษเพราะว่าคุณสมบัติเนี่ย กล้องเนี่ยเขามีเคสให้มาด้วยเป็นเคสกันน้ำแล้วก็ที่สำคัญทำไมมันถึงถ่ายสวยเพราะว่ากล้องเนี่ยมันเป็นภาพมุมกว้างแล้วก็ f2.8 แนะนำว่าอย่าเอา GoPro ไปจ่อกับวัตถุนะเดี๋ยวก็จะมีรูปให้ขึ้น ให้เห็นว่า เนี่ยเคยไปถ่ายจ่อมามันจะไม่ใช่กล้องแนวแบบ ถ่ายภาพมาโครหรือถ่ายแบบจ่อใกล้ๆอ่ะมันจะเบลอฉะนั้นแนะนำว่าอันเนี้ย ไม่ใช่คุณสมบัติของ GoPro เขา ที่ตอนเนี้ยที่พี่ชอบใช้อ่ะ เพราะว่าพี่ว่ามันเป็นกล้องที่แบบแม่งพกพาสะดวกอ่ะมันเล็กใช่ปะคือเอาคล้องคอได้เนี่ยพี่จะเอาสายมาคล้องคอเอาไว้แล้วก็มันเป็นกล้องที่ คือ มันสมบุกสมบันไม่รู้ดิเป็นคนชอบความทนทานอ่ะแล้วก็มันไม่ต้องพกอะไรหนัก อ่ะทีนี้เนี่ยมีหลายคนถามเข้ามาเยอะเลยว่า พี่คะ พี่คะหนูมีกล้อง mirrorless อยู่แล้วอ่ะหนูควรที่จะซื้อมัน หนูควรที่จะซื้อ GoPro เพิ่มไหม เราก็ต้องถามตัวเราก่อน อย่างที่บอกคุณสมบัติไปแล้วเบื้องต้นว่ามันเป็นกล้องแบบ กีฬาผาดโผน ลุยน้ำ ลุยไฟ อันนี้ไม่รู้ป่ะนะ แต่ เขาเรียกอะไรอะ ลุยหิมะมันก็ลุยได้อะคือ mirrorless มันอาจจะทำได้ compact ทำได้ DSLR ทำได้ แต่มันจะต้องมีอุปกรณ์กันน้ำใช่ป่ะ พวกกันฝนกันความเปียกความชื้นหาเหวอะไรมันอะ แต่เนี้ย มันมี housing อยู่แล้ว และมันเป็นกล้องที่แบบทำขึ้นมาเพื่อความสมบุกสมบัน ถ้าเราคิดว่าเราจะใช้ประโยชน์ จะอยากได้ภาพมุมแปลกๆ มุมที่แบบ เชี่ยแม่ง ลงน้ำกับเราได้ หรือแบบไปลุยหิมะกับเราได้ หรือว่าเปียกน้ำได้กับเราได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ ถ้าเราใช้บ่อยอะเราก็ควรที่จะซื้อถามตัวเองก่อนนะ ถามตัวเอง ไม่ใช่ว่าเอะอะแฟชั่นแม่งมากูซื้อหมดเลยครับ ทีเนี้ย อันนั้นก็ต้องถามตังตัวเองด้วยว่าพอไหมคะ อ่ะ ทีนี้มาต่อกันนะครับ ในเรื่องของ GoPro เนี่ยมีทั้งหมดกี่รุ่น ก็ตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันเนี่ย4รุ่นนะครับ มีเริ่มแรกเลยก็คือ Hero 1 Hero 2 Hero 3 3บวก Hero 4 มี Silver กับ Black แล้วก็ อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Hero รุ่นเอื้ออาทรละกันนะ เป็น Hero รุ่นที่ออกมาเพื่อ save เงินหน่อย แล้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาท เดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าทำไมมันถึงถูกและมันดีไหม มันต่างกับไอ้ฮีโร่แพงๆของเราได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในข้อต่อไป แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ย เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง แต่ละรุ่นก่อนเลยละกัน ไอ้ฮีโร่1กับฮีโร่2เนี่ยตัดออกไปได้เลย เพราะตอนนี้มันเหมือนมันตกรุ่นไปแล้ว ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องฮีโร่3 3บวก3บวก3ที่เขาเรียกกัน3 plus ป้าไม่แน่ใจ แต่คือรุ่นนี้เหมือนมีคนบอกว่ามันเป็นรุ่นตัวท็อปนะ สมบุกสมบันถึกแล้วก็ใช้ในรายการ เยอะพอสมควร ฉะนั้นเนี่ยก็ยกมันไว้เป็นบนหิ้งแล้วกันนะ แล้วก็ เรามาเข้าเรื่อง GoPro Hero 4 ดีกว่า อยากจะแนะนำไปในรุ่นที่ใหม่ที่สุด เพราะว่าพี่มดก็เพิ่งมาใช้ในรุ่นที่เป็นรุ่น 4 คือรุ่นล่าสุดนะว่ามันมี 2 รุ่นก็คือมันมีรุ่น Black กับรุ่น Silver ใช่ไหมทีเนี้ยทุกคนก็จะเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะพี่คะแล้วหนูจะซื้อรุ่นไหนดีนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแนะนำ ว่ามันต่างกันยังไง ก็คือเอาคร่าวๆก่อนว่าตอนนี้นะ Black รุ่น Black เนี่ยไม่มีจอด้านหลัง และถ่ายวิดีโอ frame rate ได้ดีกว่า คือเอาไปมีประโยชน์ในเรื่องของการตัดต่อที่ทำเป็น Super Slow Motion ส่วน Silver เนี่ยมีจอ touch screen ได้ด้านหลัง มองเฟรมภาพได้ แต่เรื่องคุณสมบัติด้านวิดีโอเนี่ย เขาจะมี frame rate ที่ น้อยกว่า ตัว Black แต่ถามว่า 2 ตัวนี้ คุณสมบัติเนี่ย มันดีไหม ตัวไหนดีกว่ากัน มันตอบไม่ได้ เพราะว่า มันแล้วแต่คนถนัด ถ้าคนที่ชอบเน้นใช้ภาพนิ่ง ชอบถ่ายภาพนิ่ง ก็เอา GoPro Silver 4 เพราะมันมีจอด้านหลัง และมันเห็นเฟรมภาพ มันจะสะดวก ถูกไหม บางทีเราไม่ได้อยากที่จะมานั่งซิงค์แบบ ต่อผ่านไอ iPhone ตลอดอะหรือต่อผ่านมือถือตลอด เข้าใจป่ะ บางทีเราก็อยากจะแบบสะดวกรวดเร็ว เปิดเครื่องมาปุ๊บเห็นเฟรมภาพแล้วถ่ายปั๊บ อันเนี้ย Silver ภาพนิ่ง ถ้าคนที่เน้นใช้นะ ไม่ได้เน้นใช้ถ่ายงานวิดีโอบ่อยๆ แต่ส่วนคนที่สนใจ Black เนี่ย ก็คือมันเป็นรุ่นที่สูงกว่า เพราะว่ามันทำงานใน เรื่องของวิดีโอได้ดีกว่า Silver นั่นเอง แต่ถ้าจะถามว่า Silver กับ Black อันไหนดีกว่ากันตอบไม่ได้ อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนว่าใครชอบที่จะเล่น โหมดวิดีโอมากกว่า หรือโหมดภาพนิ่งมากกว่ากันแค่นั้นเอง โอเคนะ จบ ทีนี้มาเข้าในเรื่องของอุปกรณ์ของ GoPro ทีนี้เนี่ย อุปกรณ์ของ GoPro เนี่ย เราไม่ได้มารีวิวในกล่องให้ดูนะว่ามีอะไรกันบ้าง แต่คร่าวๆเลยก็คือแกะกล่องมาปุ๊บมีกล้องใช่ป่ะ มี housing มีอะแดปเตอร์พวกเนี้ย ตัว three way ตัวพวกอะแดปเตอร์ต่างๆ แล้วก็ อะแดปเตอร์พวกติดหมวกติดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีสาย USB สงสัยไหมทำไมแม่งไม่แถมแท่น ชาร์จมาให้ คิดว่าแม่งต้อง ให้ซื้อ accessory แม่งเพิ่มไง เดี๋ยวอย่าไปพูดมาก เดี๋ยวโดนฟ้องนะ แล้วก็ คือ สาย USB เนี้ย มันก็เอาต่อกับอะแดปเตอร์ของพวก หัวปลั๊ก iPhone ได้ปกตินะ เนี่ย เราใช้อันเนี้ย ของ iPhone อะเสียบต่อได้เลย โอเคป่ะ ต้องต่อให้ดูไหม ต่อให้ดูก็ได้นะ เนี่ย ปกติชาร์จเลย เปิดเครื่องหน่อย ให้มันเห็นแบตนิดนึงว่ามันเต็มไม่เต็ม โอเค นะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราสามารถใช้ power bank เนี่ย ชาร์จได้ด้วย ในกรณีที่แบบเรามีแบตอยู่ก้อนเดียว แล้วเราชาร์จผ่านกล้องก็คือเราต่อไอ้ตัวเนี้ย กับ power bank แล้วก็เสียบชาร์จมันได้ โอเคนะ เนี่ย ตัว GoPro จริงๆแล้วมีแค่นี้ อันนี้เขาเรียกว่าพวกเคสแบบ housing กันน้ำ standard case มันมี2แบบ มันมี แบบกันน้ำ กับแบบไม่กันน้ำ เห็นไหม เอารูปขึ้นให้ดู ทีนี้มาเข้าเรื่อง ที่เป็นคำถามยอดฮิตกันมากเลยว่าพี่คะหนูจะซื้อ GoPro รุ่นไหนดีคะ มันมีตั้งหลายรุ่น แล้วแต่ละรุ่นมันก็มีรุ่นย่อยของมันอีกค่ะ จะแนะนำว่าถ้าเราไม่ได้ถ่ายแบบปราดเปรียว สมบุกสมบันยันถึงขั้นถ่ายรายการเนี่ย เราก็ตัดไอ้ฮีโร่พวก3บวกออกไปเลยแพงๆ ไม่ใช่ว่า ราคาแพงแล้วแม่งจะต้องดีที่สุดนะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ อย่าเข้าใจผิด คือมันแล้วแต่ความถนัดของเรา ไอ้พวกเนี้ย ไอ้กล้องพวกเนี้ย คือมันดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับ โหมด งานที่เราใช้มากกว่าว่าเขาจะใส่อะไรมาให้เราอะ มากหรือน้อยเท่านั้นเอง ก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นแค่วัยรุ่นที่แบบ ฮิปสเตอร์หรือ อยากถ่ายชีวิตแบบ slow life อะไรเงี้ย ก็แนะนำเป็นรุ่นที่มีจอข้างหลังละกัน Hero 4 Silver เพราะว่าราคามันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แล้วก็ คือเราไม่ได้เน้นถ่ายวิดีโอนะ ก็ไม่รู้จะเอามามากทำไม จะเอาไปแบบถ่ายเป็นเฟรม 30 เฟรม 50 เฟรม เพื่อเอาไป ทำ super slow หรือ 100 เฟรมอะไรทำไม ใช่ป่ะ เราก็ใช้แค่ตัว Silver แหละ เหมาะกับเรา อีกเรื่องนึง ที่เห็นสนใจกันเหลือเกินอะรีโมท GoPro อะมันแพงอยู่นะ ก็จะบอกว่าบางทีมันก็ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องซื้อมั้ง อย่างพี่ก็ไม่ได้ใช้อ่ะ คือเราลองคิดดูแล้วกันว่ารีโมทอะ มันเอาไว้ถ่ายแค่ตอนที่ เราเซลฟี่ใช่ป่ะ แล้วเราก็กดถ่าย เลยกับรีโมทอันนั้นสะดวก แต่ที่จริงแล้วอะถ้าเรา มันก็สะดวกอะนะ แต่ว่าถ้าเรา save จะประหยัดอะเรื่องราคามันก็สูงอยู่ประมาณอยู่ที่ตอนแรกมัน 2,000 ต้นๆ ตอนนี้มันปาขึ้นไปจะ 3,000 แล้วอะนะ ก็คิดว่า ไม่ต้องซื้อก็ได้ เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ใช้ เราใช้โหมด Time Lapse เอา มันมีการตั้งค่าของกล้องที่แบบถ่ายต่อเนื่องเหมือนแบบเรากดตั้งเวลา แล้วมันก็จะ 5 4 3 2 แชะ 5 4 3 2 แชะ เป็นโหมด Time Lapse มันใช้ได้เหมือนกัน ก็เลยคิดว่ารีโมทจำเป็นไหมคะ จำเป็นที่จะต้องซื้อไหม มันอาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้แล้วแต่คน แต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบว่าเปิดกล้องมากดถ่ายได้เลย โดยที่ไม่ต้องแบบ ไปกดจากหัวกล้องถูกป่ะ อย่างสมมุติเราเซลฟี่เราดึงไม้ขึ้นไปสูง แล้วเราแบบต้องมานั่งกดจากหัวกล้องอ่ะ มันก็จะลำบาก บางทีเราจัดเฟรมไว้แล้วเงี้ย ก็เข้าใจถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดแบบ อย่างเรามีรีโมทอ่ะ มันก็จะแบบกดได้เลยแชะแชะอย่างงี้ใช่ไหม แต่ถ้ามันแพงอ่ะ ก็เป็น อ c เซสซอรี่สำหรับปลายๆแล้วกัน อันดับท้ายๆที่แบบ ไว้ หลังๆแล้วกันนะ ที่จะซื้อไปซื้ออย่างอื่นก่อน GoPro Hero รุ่นเอื้ออาทรเนี่ย มันดีนะ มันมีความ ละเอียดที่ 5 ล้านพิกเซล แต่มันไม่มี Wi-Fi มันถ่ายวิดีโอได้ด้วย มันถ่ายได้เป็น Full High Def 1080/30 frame rate กับ อีกอันนึงก็คือมันถ่ายเป็น 720 ได้แต่เหมือน YouTube อะเหมือนลง Facebook อะ 720 ทับ อันนี้ได้ 60 frame rate เลยนะ เอาไปทำ slow ได้ มันมีโหมดบัตรด้วย โหมดบัตรถ่ายได้ 5 ภาพ คิดว่า 5 ภาพต่อ 1 วิ แต่ทีนี้มาดูในเรื่องข้อเสียของมันก็คือมันอะ ถอดไอตัว housing เนี่ยไม่ได้ คือไอตัวกล้องอะถอด housing นี่ไม่ได้ คือไอตัวกล้องเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้เลย มันเปิดได้แค่อย่างเงี้ย คือข้อเสียของมันก็คือถ้าแม่ง ขายตรงเหี้ยเนี่ยค่ะ งานเข้าเลยนะ เพราะว่า ถ้าเปลี่ยนทีอะอย่างไอ ตัว GoPro ทั่วไปใช่ป่ะ ไอ housing เนี่ยมันให้มาแยกกันอยู่แล้ว คือแม่งก็เปลี่ยนที่ตัว housing ได้ เนี่ยเห็นไหมของพี่มดอะหักไปแล้ว คือพี่มดก็ใช้สมบุกสมบันเหมือนกัน แต่ว่า พี่มด ไม่ได้เอาไป extreme อะไรที่ไหนแล้วหัก คือเนี่ยทำตกบันไดบ้านแล้วหักนะ ก็ซวยไปชีวิตเปลี่ยนใหม่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ทีนี้คือไอ้ GoPro Hero รุ่นเอื้ออาทรน่ะก็จะบอกว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลย มันเปิดได้แค่ตรงด้านหลังแค่เนี้ย แล้วคือไอ้ตัวกล้องกับตัว housing อ่ะมันยึดกัน ถ้ามันหักปุ๊บไปตรงเนี้ยงานเข้า เลยทีเดียวเชียวเคียวเปียวก็ไม่รู้ว่าแม่งซ่อมยังไงหรือเอากาวตาช้างติดเหมือนพี่มดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ลองดูกันไป แต่ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละ ไม่ได้ว่าจะไม่เชียร์นะ คือมันดีในเรื่องของแบบ มันราคาประหยัดอะแล้วถามว่ามันก็สนุกในเรื่องของการเดาเฟรมอะใช่ป่ะ ถ่ายแบบไม่มีจอด้านหลัง หรือมันไม่มี Wi-Fi ซิงค์มือถือ เราใช้ได้คุณภาพก็โอเค 5 ล้านพิกเซล มันได้ภาพวายนะ อย่าลืมนะ ภาพมุมวายอะ ขนาดแค่เลนส์กล้อง DSLR วายนี่แม่งยังแพงเลย ก็คิดดูแล้วกันว่าแม่งคุ้มไหม ข้อที่น่าจะมีคนสนใจกันมากเป็นพิเศษ เป็น GoPro 4 ที่พี่อยากจะบอกไว้ก่อนว่าที่พี่ เน้นไปทาง GoPro Hero 4 อ่ะ เพราะว่าตัวพี่เองอ่ะ พี่ก็เพิ่งมาเล่นที่รุ่นนี้ด้วย แล้วก็พี่ค่อนข้างที่จะมีความถนัดและความชินในรุ่นนี้ โดยส่วนใหญ่ ฉะนั้นน่ะ ไอ้ที่พี่จะรีวิวอ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นรุ่นนี้แหละนะ แล้วก็ พี่ว่ามันโอเค เพราะว่า 1 มัน GoPro เริ่มพัฒนาโดยการใส่จอมาด้านหลัง ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบเล่นภาพนิ่งแล้วอยากเห็นเฟรม หรือว่าถ่ายภาพวิดีโอแล้วอยากเห็นเฟรม พี่ว่าแม่งทำมาได้โอเค ทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลยละกัน GoPro 4 เนี่ย ตอนนี้มี 2 รุ่นมี Black กับ Silver อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะว่า รุ่น Black เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ วิดีโอดีใช่ไหม ส่วนรุ่น Silver เนี่ยมันมีจอด้านหลังมัน touch screen ได้แม่งเจ๋ง แม่ง ต่างกันยังไง จะมาให้ดูโดยละเอียดเลย เราจะได้ ซื้อกันได้ เลือกกันได้ถูกใจว่า สุดท้ายแล้วพี่คะหนูจะซื้ออะไรอยู่ที่เราตัดสินใจไม่ต้องไปถามคนอื่น มันอยู่ที่ตัวเราเองนะ ทีนี้พี่เอารูปมาให้ดูกันด้วย รูปของ พี่เอารูปมาให้ดู รูปของ Black กับ Silver เห็นไหมว่ามันจะต่างกันตรงที่ว่า ไอ้ Silver มันมีจอทัชสกรีนข้างหลังอย่างที่ได้บอกกันไปเห็นป่ะ ส่วนไอ้ Black เนี่ยมันไม่มีจอนะ ทีนี้เปิดมาต่อไป จอด้านหลังของ Silver เนี่ยมันเป็น จอ 240 คูณ 320 นะ ก็โอเคนะ 1.75 นิ้ว เวก้า โอเค ชัดอยู่ ก็ดูเฟรมได้ โอเค ทีนี้มาดูกันต่อในเรื่องของ Black กับ Silver มันต่างกันยังไงในโหมดวิดีโอ อย่างที่ได้บอกกัน Black กับ Silver ทางฝั่งขวาเนี่ยจะเป็น Black เห็นป่ะ มันจะมี frame rate ของการถ่าย อันนี้อยู่ในโหมดของ Full High Def นะ มันถ่ายวิดีโอ ได้สูงสุดคือถ้าเป็น Black เนี่ย 120 frame rate เห็นป่ะ มันเอาไปทำ Super Slow ได้ แต่ถามว่า ถ้าวัยรุ่นฮิปสเตอร์อย่างเราอ่ะ มันใช้ไหม เราจะถ่ายแล้วมาทำ slow หรือเราชอบวิดีโอขนาดนั้นไหมล่ะ เราถามตัวเราเองว่าเราชอบวิดีโอขนาดนั้นไหม ถ้าเราไม่ได้ชอบถึงขนาดนั้นน่ะ เนี่ย ดูนะ Silver มันก็ทำได้เหมือนกัน เห็นป่ะ แต่มันแค่ 60 frame rate แล้วจะไป slow อะไรมากมาย เราก็ประหยัดเงินเราด้วย มันราคามันต่างกันอยู่นะ Black กับ Silver อ่ะ 3-4 พันเลยแหละ ใช่ป่ะ ตอนนี้อยู่เท่าไหร่อ่ะ เป็น 89,000 ได้ป่ะ Black อ่ะ แต่ 720 พาว ก็ได้ 120 60 50 อันนี้เท่ากัน เห็นไหม ถูกไหม ฉะนั้นเนี่ย ในโหมดของการถ่ายวิดีโอ Full High Def เนี่ย Black เขาทำได้ดีกว่าที่ 120 frame rate โอเคป่ะ นอกนั้นเหมือนกัน อย่างงว่า Black ดีกว่า Silver ดีกว่า Silver คือเนี่ย ไม่ได้เข้าใจกันว่ามันดีกว่ายังไง มันดีกว่าที่โหมดวิดีโอ โอเคยัง ถ้าใช้วิดีโอบ่อยซื้อ Black ถ้าถ่ายภาพขำๆ เก็บภาพไปเที่ยว แบบเหมือนเราเอากล้อง Extreme ตัวนี้มาประยุกต์จากการถ่ายกีฬาไปเก็บภาพไปเที่ยวเหมือนที่พี่ทำอ่ะ Silver พอ มีจอด้านหลัง โอเคป่ะ เคลียร์นะ ทีนี้มาดูในเรื่องของ 4K พี่มีรูปมาให้ดู 4K เนี่ย งงใช่ไหม 4K คืออะไร เอาคร่าวๆนะ ไม่ต้องมีความรู้เยอะแยะ เราจะได้ไม่งงกัน คือล่าสุดปัจจุบันเนี่ย เรารู้จักคำว่า High Definition ใช่ไหม High Definition นี่ก็คือ ภาพแม่งคมชัดสมจริง พวกทีวีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มันเป็นเทคโนโลยีแบบนั้น ทีนี้เนี่ย การถ่าย Full High Def นี่ก็ยิ่งคมชัดเข้าไปอีกใช่ไหม และล่าสุด มันคือ 4K เทคโนโลยีที่ถ่ายได้คมชัดกว่า Full High Def ไม่งงนะ ก็คือเขาเรียกว่า 4K ซึ่ง ตัว GoPro Hero 4 ล่าสุด Hero 4 4K 4K มันเข้ามาในตัว Hero 4 ด้วยตัวนี้ ซึ่งไอ้ Hero รุ่น 3 ตัวก่อนหน้านี้แม่งก็ไม่มีวิดีโอที่ถ่าย 4K ได้ระดับภาพความคมชัดเท่านี้เหมือนกัน นะ ฉะนั้นเนี่ยจำไว้ว่า Hero 4 มันก็ใส่ 4K มา ก็น่าจะตัดสินใจกันได้ไม่ยากแล้วว่า ถ้าฉันจะเอามาถ่ายแบบ ธรรมดาชิลๆไม่ได้แบบเน้นวิดีโอมากมาย ฉันควรที่จะเลือกรุ่นไหน กับเอ้ยฉันชอบถ่ายวิดีโอมากเลยอ่ะ มัน super slow motion ได้นะ ฉันอยาก เล่นโหมดวิดีโอเยอะๆเป็นตัวไหน ก็ลองเลือกกันดูนะ ก็เชียร์ทั้งสองตัวแหละ เชียร์หมดเลย ที่พูดมา เพราะว่า เราเนี่ยก็ได้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับบริษัทเขาเลยนะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเล่น GoPro จริงๆ แล้วก็อยากที่จะมารีวิวเพื่อให้ได้ดูกันเป็นความรู้พื้นฐาน เพราะว่าตัวพี่เองเนี่ย พี่ก็ยัง ไม่ได้แบบรู้ลึกอะไรมากมาย แต่ว่าก็พอเล่นได้สนุกกับเขาเนี่ยระดับหนึ่ง แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะสนุกไปกับพี่ด้วยที่เล่น GoPro ยังไงพี่ในคลิปหน้าๆเนี่ยพี่จะแนะนำในเรื่องของ accessory มันกับโหมด กล้อง แล้วก็พวกโดม พวก อีกหลายคลิปเลยแหละ ที่พี่อยากจะทำขึ้นมาเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้เข้าใจกัน ว่า ใช้งานเบื้องต้นเนี่ย กับ GoPro ใช้ยังไง เพราะบางคนเนี่ยไม่ค่อยถนัดเกี่ยวกับกล้องอะไรประเภทนี้ แต่พี่อยากจะบอกว่าถ้าใช้เป็นแล้วเนี่ย คือมันไม่ยากเลยนะ มันเล่นง่ายนะ มันใช้ง่าย มันมีไม่กี่โหมด มันมีแบ่งออกมาแล้วแค่วิดีโอกล้อง กล้องถ่ายแบบต่อเนื่อง แล้วก็โหมดการตั้งค่าแค่นั้นเองมันมีไม่เยอะ แล้วก็ ในคลิปต่อๆไปเนี่ยก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องการตั้งค่าของแสง เข้ามาช่วยด้วย ซึ่งถ้าเราเป็นฮิปสเตอร์กันอยู่แล้วเนี่ย หลังๆเนี่ยฮิปสเตอร์เล่นกล้องกันเยอะ ฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการตั้งค่าพวก ISO หรือ Pro Tune อะไรต่างๆเนี่ย Pro Tune อะไรเนี่ย ฮิปสเตอร์น่าจะทำได้นะ แล้วก็ ก็รอดูแล้วกันในคลิปต่อๆไป พี่ก็จะทำมาให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ ถ้าสนใจดูกัน ก็ขอฝากคลิปแรกเอาไว้ก่อน ถ้ามีอะไรดีไม่ดีหรือครบไม่ครบอะไรประการใดก็คอมเมนต์ถามกันมา ที่ข้างล่างได้ พี่จะให้คำตอบเพิ่มได้ หรือว่าพี่มีไลน์ พี่มีไลน์นะ แล้วก็มี Facebook เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้สำหรับคนที่แบบ สนใจอยากจะ เข้ามาคุยกันจริงๆนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่พี่ลืมบอกไปว่าทำไมพี่ถึงเลือกใช้ GoPro เพราะว่า GoPro เนี่ย พี่ค่อนข้างชอบกับสังคมเขานะ สังคมในต่างประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีในเรื่องของเขา แฮชแท็ก GoPro เข้าไปใน IG ได้เยอะแยะ goprothailand #GoPro #GoPro4 รุ่นของพี่ แล้วก็ทำให้เราได้พูดคุยกับ เพื่อนที่อยู่ในต่างแดนที่เป็นเพื่อนชาวต่างชาติเนี่ยเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถ่ายหรือว่าการประดิษฐ์อุปกรณ์ขึ้นมาใช้เกี่ยวกับ GoPro หรือ การเล่นมุมเล่นช็อตอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะลิงก์กัน แล้วก็ทำให้เราได้เห็นแบบ ภาพหลากหลายมุมจากหลากหลายทั่วมุมโลกอ่ะ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่พี่ใช้ GoPro ด้วยนะ รู้สึกว่ามันสนุก เพราะเราซื้อสังคมด้วย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ พี่ ซื้อ GoPro มาใช่ป่ะ ไม่นานเนี่ย แล้วพี่ได้แฮชแท็ก เกี่ยวกับ ไปทาง GoPro เขาว่าแหละ goprothailand น่ะ แล้วพี่ก็โชคดีอีกได้แบตเตอรี่ GoPro มาฟรี พี่ก็เลยรู้สึกว่าเขาโอเคนะ เขาก็ดูแลลูกค้าเขาดี แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุก บางทีก็แบบมีจัดกิจกรรมให้ประกวดภาพอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพี่คิดว่า มันทำให้เรา แบบสนุกในการถ่ายรูปอ่ะ มันเป็นอีกสังคมนึงอ่ะ ของคนที่ชอบถ่ายรูปนะ ก็ลองเลือกดูกันแล้วกันค่ะว่าเราชอบแบบไหน นะ ชอบแบบไหนมากกว่ากัน ก็คลิปนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้านี่น่าจะเป็นในเรื่องของการแนะนำ accessory พี่อยากจะแนะนำ เราว่าเราควรมี accessory อะไรเนี่ย เอาไว้ในกำมือของเราบ้าง เพราะแม่งเยอะและแม่งแพงและแม่ง แพงจริง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย